สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนครับ เด็กๆสบายดีกันหรือเปล่าครับ ในรายวิชาภาษาไทยวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ แตนการเขียนย่อความนั่นเองครับ เด็กๆคุ้นกันหรือเปล่าครับว่าการเขียนย่อความเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็การเขียนย่อความเนี่ยหมายถึงอะไร แล้วมีกี่รูปแบบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สำหรับความหมายของการเขียนย่อความนะครับ ก็คือการนำเอาใจความของเรื่องครับ มาเรียบเรียงใหม่ ให้สอดคล้องแล้วก็กลมกลืนกันนะครับ เป็นข้อความที่ต่อเนื่องกัน เพื่อให้สามารถสื่อสารได้อย่างเข้าใจนั่นเองครับ อันนี้ก็คือจะเป็นความหมายของการย่อความนั่นเองนะครับ ซึ่งหลักการในการเขียนย่อความนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด 7 ข้อครับเด็กๆ ดังนี้เลยครับ สำหรับข้อแรกนะครับก็คือต้อง อ่านเรื่องนะครับ โดยตลอดเรื่องจนจบนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในเนื้อเรื่องนั่นเองครับ 2 ก็คือจับใจความของแต่ละย่อหน้านะครับ ในกรณีที่เป็นเรื่องยาวเราก็ต้องจับใจความของแต่ละย่อหน้าให้ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็นำเอาใจความสำคัญมาเรียบเรียงให้ต่อเนื่องกันนะครับ ก็คือนำเอาใจความในแต่ละย่อหน้าเนี่ยมาเรียบเรียงกันครับ แล้วก็ 4 ครับ เปลี่ยนสรรพนามบุรุษที่ 1 และ 2 นะครับ ให้กลายเป็นสรรพนามบุรุษที่ 3 นั่นก็คือเปลี่ยน อย่างสรรพนามบุรุษที่ 1 อย่างเช่นคำว่า ฉันอย่างนี้ครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็นบุรุษที่ 3 นะครับ ครับ 5 ครับก็คือถ้าเรื่องเดิมเป็นร้อยกองนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนเป็นร้อยแก้วนะครับ ก็คือถ้าอันเดิมเนี่ยเป็นกลอนเป็นกาบเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ให้เขียนเป็นร้อยแก้วเป็นความเรียงธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็ 6 ครับ ถ้ามีคำราชาศัพท์นะครับ ให้คงคำราชาศัพท์นั้นไว้เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ 7 ครับ ลงมือเขียน ย่อความตามรูปแบบนะครับ ก็คือเมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเขียนย่อความเนี่ยตามรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่ง งานเขียนแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีลักษณะการย่อความที่ต่างกันนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับ ดังนี้เลยครับ รูปแบบแรกนะครับก็คือการย่อความนิทานหรือนิยายนะครับ 2 ก็คือการย่อความจดหมายประกาศ 3 ครับ การย่อความพระบรมราโชวาทหรือพระราชดำรัส และก็ 4 ครับ การย่อความข่าวนั่นเองครับ ซึ่งในระดับชั้นป .5 ของเรานะครับ ก็จะ ย่อความในระดับพื้นฐานก่อนนะครับก็คือการย่อความนิทานนั่นเองครับ ซึ่งการย่อความนิทานนะครับ ก็มีรูปแบบคือ ย่อความนิทานเรื่องแล้วเราก็เขียนเรื่องลงไป จากนั้นจะเขียนผู้แต่งนะครับ แล้วก็เขียนจากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือหรือว่าจากเว็บไซต์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการเขียนที่มานั่นเองครับ แล้วก็จะเป็นความว่านั่นเองนะครับ ก็คือเขียน เนื้อหาจากนิทานที่เราย่อความนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะครับคุณครูก็มีตัวอย่างการเขียนย่อความนะครับ มาให้เด็กๆดูครับ เราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ ตัวอย่างนะครับก็จะเป็นนิทานเรื่องกากับนกยูงนั่นเองครับ เนื้อเรื่องนะครับก็คือเจ้ากาสีดำเข้มตัวหนึ่ง ไม่ชอบใจขนสีดำของตัวเองเป็นอย่างมาก จึงคิดแปลงโฉม โดยเก็บขนหางสีสันสวยงามที่นกยูงสลัดทิ้ง มาแซมกับขนของตัวมัน แล้วก็บินไปอวดพวกกาด้วยกัน และพูดเยาะเย้ยเสียงดังว่า ดูขนของข้าสิ ทั้งแวววาว และมีสีสันสวยงาม กว่าขนดำปีของพวกเจ้าซะอีก ข้าจะไปอยู่กับฝูงนกยูงดีกว่า จากนั้นครับ เจ้ากาตัวนี้ก็ผละจากฝูงของตนเข้าไปอาศัยอยู่กับฝูงนกยูง พวกนกยูงเห็นกาตัวนี้ไม่เจียมตัวเจียมตนของตนเอง ก็รุมจิกรุมตีจนขนหลุดร่วง พร้อมกับไล่ตะเพิดกาออกไป กาจึงต้องบินซมซานกลับไปหาพวกพ้องกาของตนเอง แต่ฝูงกาทั้งหลายก็ไม่ยอมรับให้อาศัยอยู่ด้วย เจ้ากาตัวนี้จึงต้องอาศัยอยู่โดดเดี่ยวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งนิทานเรื่องนี้แต่งโดยอีสปนะครับนำมาจากหนังสือ 101 นิทานอีสปครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องก่อนที่จะย่อความนะครับ เมื่อเราย่อความแล้วนะครับ ก็จะได้ว่า ย่อความนิทานเรื่องกากับนกยูงครับ ผู้แต่งอีสปนะครับ จากหนังสือ 101 นิทานอีสปนะครับ ความว่ากาตัวหนึ่งไม่ชอบขนของตัวเอง จึงเอาขนของนกยูงมาแซม แล้วไปเยาะเย้ยฝูงกา จากนั้นจึงไปหาฝูงนกยูง ฝูงนกยูงเห็นกาไม่เจียมตัว จึงไล่จิก กาตัวนี้จึงหนีกลับไปหาฝูงกา แต่ฝูงกาก็ไล่เช่นกัน ทำให้กาตัวนี้อยู่โดดเดี่ยวแต่นั้นมา จะเห็นได้ว่าเนื้อเรื่องที่ยาวๆก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ อันไหน อันนี้ใช่ไหมครับ เห็นได้ว่าโหยาวมากเลย แต่เมื่อเรามาย่อความแล้วเนี่ย เราจะได้เนื้อเรื่องที่สั้นลงนะครับ แต่ว่าเนื้อหาที่เป็นใจความสำคัญเนี่ยก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นการย่อความนั่นเองครับ ซึ่งก็จะมีการตัดเอาส่วนที่เป็นส่วนขยายเยอะๆออกไปนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นคำพูดต่างๆเนี่ยก็จะตัดออกไปเช่นกันนะครับ เหลือไว้เพียงแต่เนื้อเรื่องที่สำคัญเท่านั้นนั่นเองครับ ตอนนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนย่อความ รวมถึงได้เห็นตัวอย่างการเขียนย่อความแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปทำใบกิจกรรมกันเลยครับเด็กๆครับ สำหรับใบกิจกรรมนะครับก็คือ จะให้เด็กๆนะครับ เขียนย่อความนิทานนะครับ ตามรูปแบบการย่อความนิทานให้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะครับ ซึ่งนิทานในใบกิจกรรมเนี่ยก็คือนิทานเรื่องสุนัขกับเงานั่นเองครับผม ซึ่งนักเรียนไม่ที่เด็กๆที่ทำใส่สมุดนะครับ ไม่ต้องเขียนนิทานเรื่องนี้ลงสมุดนะครับ เขียนแค่ย่อความลงไปก็พอนะครับ ซึ่งเด็กก็จะเขียนย่อความนิทานเรื่อง แล้วก็เขียนเรื่องลงไปนะครับ เขียนผู้แต่งเขียนจากนะครับ ว่ามีที่มายังไงบ้าง แล้วก็เขียน เนื้อเรื่องลงไปนะครับ โดยที่เป็นเนื้อเรื่องที่ย่อแล้วนะครับ ก็คือเขียนตรงความว่านั่นเองครับ ตอนนี้เด็กๆก็เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ แบบฝึกหัดนี้อาจจะยากนิดนึง แต่คุณครูก็เชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยจะทำได้นะครับสำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ